สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับก่อนในวันนี้นะครับมาอัปเดตทีมกันนิดหนึ่งนะ หลังจากที่สุ่มตู้กาชานะครับ ล่าสุดมาในตู้ปลายปีนะกันดั้มคาลิบานแล้วก็ Destiny Gundam นะครับมาจัดทีมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะเท่าที่เห็นนะครับ Ace Unit นี่โหแน่นมากเลยนะ ตัว damage หนักๆนะครับ มาเพียบเลยนะแล้วก็ได้ชินมาเสริมอีกนะครับ ในส่วนของ Destiny Gundam นะ แล้วก็ในส่วนของยานนะครับ ยาน One Shot Killer นะครับก็ได้ในส่วนของกันดั้มคาลิบานมานะครับ หลายๆคนเนี่ยเขาก็จัดนะในส่วนของคาลิบานนะครับคู่กับ Strike Freedom แต่ของผมเนี่ย เนื่องจากตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมดูอะ damage ของ Ace Unit มันโหดนะครับ ผมก็เลยกะว่า จะเอา Ace Unit เป็น main หลักนะครับ แล้วก็ One Shot เนี่ยจะเป็นทีมรองนะ ปกติเนี่ยที่ผมเล่นพวก challenge ต่างๆ ผมจะใช้ One Shot เป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ใช้ New Type นะครับ เพราะว่าสมดุลมันดีกว่านะ มันมีตัว map มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนนะ เป็น Ace Unit คู่กับ One Shot นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ในส่วนของ One Shot ก่อนนะครับ การมาของคาลิบานนะ หลายๆคนเนี่ย ซึ่งตอนแรกผมเองก็มองว่าจะเอา ไอตัวกันดั้มคาลิบานเข้ามาตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเอามาแทนนะครับกะว่าคือตอนแรกเนี่ยที่สุ่มก่อนสุ่มอ่ะกะว่าแบบนี้เลยนะ <laughs> กะว่าแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าเฮ้ยไปมา ถ้าเกิดผมเอา Strike Freedom ไปอยู่ยาน Ace Unit มันจะดูดีกว่านะ สมดุลของ Ace Unit มันจะดีกว่านะ เพราะว่า Ace Unit เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวตีไม่ค่อยไกลนะครับมันก็จะมี God Gundam นะครับ Destiny ใช่ไหม Exia นะครับไอตัว Striker Custom แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืม นั่นแหละประมาณนั้นนะมันจะอยู่ในส่วนของ ตัวระยะไม่ไกลนะครับอ๋ออีกตัวหนึ่งไอ้นี่ไง Ace Unit แต่ว่าผมไม่มีนะผู้ซี่นะครับ อันนั้นก็ตี4ช่องนะตี5ช่องได้แต่ว่า มันเป็นอาวุธที่ไม่ใช่ท่า EX นะครับมันก็จะ ไม่ไกลไม่แรงขนาดนั้น นะครับอันนี้ผมก็กะว่าจะเปลี่ยนนะ ก็เท่าที่คิดนะครับก็จะเอาคาลิบานกับซูเลต้ามานะแล้วก็ปลด Strike Freedom ออกนะครับแล้วส่งไอ้นี่มาซาซาบี้นะ <laughs> ซาซาบี้กับพี่ชานะครับเขามาอยู่ตรงนี้แทนนะ อาจจะเสียนิดนึงตรงที่ไอ้นี่มันบินไม่ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเป็นด่านบินก็เอาเป็นตัว SR มาแทนก็ได้นะครับ จริงๆผมมีนี่อีกตัวหนึ่งนะที่คิดว่าน่าสลับลงนะครับ สลับลงแทนแอเรียลตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวรถเด็บนะครับแล้วถ้ามันไปซ้อนกับไอตัว S Unit คือ Unicorn นะ ถ้าเอาออกนะครับก็น่าจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ ไซโคซาคุแต่ยังไม่ได้ปั้นเลยนะ <laughs> ไซโคซาคุดาริวนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่ มีอาวุธที่ทำให้ โดน special แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เสริมกันพอดีเลยนะ special นะครับเอ้ยเข้าท่านะเข้าท่านะครับ นี่อาจจะจัดเป็นทีม PVE ทรงประมาณนี้นะ ถือว่า น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราใส่แอเรียลไปก่อน เพราะว่าเราชอบไงเราชอบหุ่นแอเรียล กันดั้มแอเรียลกับซูเรตต้า น้องซูเราไปไหน อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะที่คิดว่าจะใช้นะครับ นี่ one shot อัปเดต นะในส่วนของ S Unit นะครับ S Unit เราก็ต้องมีการปรับนิดนึงนะ อย่างแรกเลยก็คือ เดี๋ยวเปลี่ยนนักบินก่อน ไอตัวนี้เราใช้เป็นนี่ดีกว่า กันดั้มบาบาทอสนะกันดั้มบาบาทอสดีกว่า แล้วก็ มิกานะครับ ตัวฟีนิกเนี่ยฟีนิกมันเป็นตัวที่ทำให้โดนกายภาพ แรงขึ้นใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่น่าจะใช้ นะครับส่วนมาก ถ้าเกิดโอ้จริงๆมันก็ใช้ได้นะ <laughs> มันก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ผมว่าจะเติมเดซินี่กับชินเข้ามานะครับ เดซินี่กับชินแต่ว่า ชินเนี่ย เราจะให้มาขับก๊อตนะ <laughs> เราจะให้มาขับก๊อตนะครับส่วนไอ้นี่มาขับนี่ แล้วก็ชินมาขับก๊อตกันดั้มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดซินี่เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องมาอัพดาวทีหลังคือจริงๆแบบนี้เราสามารถใช้นี่แทนไปก่อนก็ได้นะ ไอในส่วนของ Exia เนี่ยเพราะ Exia ผม3ดาวใช่ไหมนี่ทีมมันจะดูแบบ สมดุลนะมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะครับแล้วก็มีตัวแทง แน่นขึ้นเยอะ นะอันนี้จัดไว้คร่าวๆก่อนแล้วกัน แหมแต่ว่าหุ่นใหม่มามันต้องเอาหุ่นใหม่ก่อนนะ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะไม่3ดาว มันขาดไปนิดนึงนะครับคือตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะกดยาน X Unit เพิ่มอีกดาวหนึ่ง ดีกว่าไหมเพราะว่าเฟืองอ่ะ ถึงเอาแต้ม Master League ไปแลกมันก็ต้อง 2,000 แต้มใช่ป่ะแล้วก็ได้แค่อัพดาวหุ่นมาสวยแต่อันเนี้ยประโยชน์เยอะกว่านะครับถ้าอัพดาวยานเนอะ ยังไงมันก็คุ้มกว่า เพราะว่าถ้าเราไปแลกจากไอ้แต้มดาวนะ มันขาดทุนเยอะนะครับเนี่ยใช่ป่ะถ้าเกิดเราเอาแต้มดาวนะผมมี600นะรออีกนิดนึงอ่ะอีกแค่สุ่มเดียวอ่ะ300เนี่ยย่อยตัวซ้ำเยอะแยะเลย <laughs> น่าจะได้นะครับก็ค่อยเอาเฟืองมาอัพเดตินี่ใช่ป่ะแต่ถ้าเราไปรอแลกจาก UR นี่ 5,000 นะ5เท่า นะครับแต่ถ้า Master League เนี่ย ถ้าเราไปแลกเฟืองมาเสีย 2,000 อันนี้เสีย 3,000 นะ เฮ้ยแต่จริงๆซีซั่นหน้าได้อีก 1,100 แต้มก็ เกือบๆแล้วนะเพราะว่ากว่าจะสุ่มอีกทีของผมเนี่ยคือ นู่นเลยนะน่าจะช่วง ช่วงประมาณ ครบเกม1ปีนะครับก็อีกราวๆ3เดือน ราวๆ3เดือนนะครับหรือไม่ก็ไอ้นี่ไม่ ถ้าเกิดมีกันดั้ม X มันมีตัวเจ๋งๆนะอาจจะยอมเสียสัก 60,000 เพชรกดมาเอามาดองไว้ก่อนนะ <laughs> ที่คิดไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้เพชรก็มีอยู่ประมาณ 150,000 เก็บ3เดือนน่าจะประมาณ 60,000 เพราะว่าผมไอ้ 150,000 เนี่ยผมกะเอาไว้ลงตอนตู้ครบปีอยู่แล้วแล้วระหว่างทางมันน่าจะเก็บได้ประมาณ 60,000 นะครับ ว่าแล้วก็แลกไอ้นี่เลยแล้วกัน UR support มันแล้วกันนะ จัดมาครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ดันยานดีกว่า S Unit นะครับ เพิ่มไป2ดาว นี่บวกเข้าไป auto เพิ่ม buff นะครับเพิ่ม buff โอ้เพิ่ม buff มาเท่าไหร่เนี่ย เป็นกี่เปอร์แล้วเนี่ย40เลยเหรอ เอาเหรอ40เลย โอ้ยเยอะนะ เยอะนะพอ2ดาวที่40เนี่ยโหทีนี้ พลังนี่อย่างโหดพลังทีมนี่อย่างโหดแล้วถ้าเกิดเราอัพไปอีกอ๋อได้อีก 4% อ๋อมันคือจาก36เป็น40คือพอจากเลข36เลข3ไงมันกลายเป็นเลข4มันดูแบบโหอลังการ นะ อ่ะกลับมาจัดทีมเราต่อนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นทีม S Unit นะซึ่งจริงๆเนี่ยตัวหุ่นโล่นะครับมันก็สามารถ เปลี่ยนไปใช้ จัตติกก็ได้แต่ว่าจัตติกอยู่ one shot อยู่แล้วนะ หรือไม่ก็เป็นถ้าหุ่นบินก็ไอ้นี่ F91 ใช่ไหม F91 ของผมก็2ดาวนะครับ2ดาวอยู่ ก็สามารถปรับได้ นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทีม S Unit โอ้โหทีม PVE นะ เน้นเรื่อง damage นะ <laughs> เน้นเรื่อง damage อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมที่เน้นเรื่องการ debuff นะครับจริงๆเราเอา ไอตัวซาซาบิออกแล้วเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ก็ยังได้นะ เปลี่ยนเป็นไซโคซาคุมาเผื่อแบบอยาก debuff เพิ่มนะครับ แต่จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วแหละ นะแต่ถ้าอยากจะรีด damage แบบเอาตัว max damage นะก็เพราะว่าอันนี้มันจะมี damage ที่เป็น beam ใช่ป่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะนักบินชิน เพิ่งจะสังเกตนะเนี่ยชินผิดชิน ชินผิดคน นี่มันต้องชินตัวนี้ไม่ใช่ชินตัวนั้น ผิดไปนิดนึงผิดไปนิดนึงนั่งเพลินเลย เห็นหน้ามันเหมือนกัน นะ โอเคนะครับในส่วนของ ไอ้นี่นะครับ PVP นะ PVP Master League ซีซั่นหน้านะครับ ซีซั่นหน้าเนี่ยนะครับก็สู้กันในอวกาศนะ แท็กที่ได้รับ buff นะครับก็จะเป็น Alternative Series กับซีอองนะครับ ซีออน สำหรับ Alternative Series ก็ต้องเป็นหุ่นที่ไม่ใช่ UC แต่ถ้าจะเป็น UC ก็ต้องเป็น ซีออนนะครับซีออน เพราะฉะนั้น ถ้าเล่น one shot ก็2นี้หลุดไปเลย <laughs> หลุดแน่นอนเดี๋ยวเอานักบินไว้ก่อนดิ นักบิน ถ้าเล่นทีมนี้ผมว่า ผมอาจจะต้องเล่นไอ้นี่นะครับ เล่นคาลิบาน เป็นตัวช่วยยิงยอมเสียเลือด ใช่ป่ะแล้วก็ Strike Freedom นะครับ โอ้แต่ว่า ไม่หรอก ถ้า CP เราเยอะเนี่ยเราจะเป็นทีมบุกนะเราจะเป็นทีมบุกนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่จะต้องเข้ามา ผมน่าจะต้องเล่นเป็นทีมสวนถ้าแบบเนี้ย ก็ยอมไม่เอา buff ของซาซาบี้นะครับ เป็นตัวที่แบบสวนตัวหนึ่งแล้วตัวบุกอ่ะ2ตัว ปัญหาคือไอ้นี่ไง ดาวตัวที่เป็นตัวเปิดเราอ่ะ มัน <laughs> มีแค่2ดาวแล้วแต่คือมันก็ชนะได้แหละนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยสเปคเท่าไหร่เลย ทีมของอันเนี้ย ไม่งั้นผมก็ต้องหาทาง ดู speed ของไอ้ตัวพวกนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีมาสเตอร์มีคาลิบานมีสไตร์ฟรีดอมนะครับ อันนี้ลองสมมุติดูนะ มาสเตอร์กันดามเอามาสเตอร์เอเชียขับกันเนี่ย เอ้ยไม่ได้ดิ <laughs> ต้องหาคนที่ ไอ้นี่เยอะๆ reaction นี่500เองน้อยไป577นี่643 reaction สูงๆอะ แล้วริวในไหวไหม ไหนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ดูอย่างนี้มัน700อ่ะ ใช่ไหม นี่688นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะมีไอ้โล่หมวกเนี่ยเยอะ727นะ แต่ผมก็เสียวว่า speed มันจะไม่ทันนะ มันจะไม่ได้เนี่ย ไซฟิดอมมาไอตัวฮิระมา Mobility ของตัวนี้ จะไปจบที่ 13,700นะครับ ผมว่าตัวนี้ไม่พอ 13,700ไม่พอมันออกไม่ทันเนี่ยมันจะไปออกหลังเขา นี่ยิ่ง 13,600นะ อันนี้ปรับ mobility น่าจะยาก เพราะว่าไอ้ของใส่เนี่ยครับของใส่ที่เพิ่ม mobility มันเพิ่มแค่860ไง มันไม่ได้เพิ่ม1,100นะ ถ้างั้นก็คงต้องแผนก่อนหน้าเมื่อกี้แหละ อาจจะต้องใส่เป็นบี้มา คาซาบี้มาแล้วก็ ผมอาจจะต้องโยกเอา หรือไม่ก็เล่นไป3โล่เลยอย่างเงี้ยนะ โอเคเอา Strike ขึ้นมาอย่างนี้ Strike Freedom คิระคิระคิระ แล้วก็เอาบี้มารอเป็นตัวส่วนนะครับ แต่มันก็จะส่วนเบานะ แหมจริงๆถ้าเกิด ระหว่างช่วงนี้นะมันมีสุ่มอีกนิดนึงนะผมการันตีได้ตัวหนึ่งนี่ ปรับตัว สายซับมา3ดาวจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ยังดูยากอยู่ มันจะขาดตำแหน่งตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ย <laughs> ไปตำแหน่งหนึ่ง นะ น่าจะตำแหน่งหนึ่งนี่แหละนะครับ แหมยังไม่ค่อยสเปคเท่าไหร่ยังไม่ save ดีกว่า อ่ะแต่ว่าที่คิดว่าจะใช้เล่นจริงอ่ะผมคิดว่าน่าจะเล่นของ S Unit แหละนะครับ เพราะเมื่อกี้เราก็กดมาเต็มแล้วใช่ไหม สำหรับ S Unit นะครับ ไอทีมเดิมอ่ะที่ตอนนั้นผมใช้ ซีซั่น5กับ6นะที่เก็บ5ดาวทั้ง2อันนะครับก็จะเล่นทีมนี้แหละ รู้สึกซีซั่น6จะเปลี่ยนจากยูนิคอร์นเป็นฟีนิกซ์แค่นั้นเองเพราะว่า mobility จะสูงกว่านะครับออกเป็นตัวที่1นะแล้วตัวที่2เนี่ยนะครับก็จะเป็นไอ้นี่ เอ็กเซียออกไปตีซ้ำนะครับ แล้วก็ตัวที่3มันจะเป็นก็อตแล้วปิดท้ายด้วยสไตร์ฟรีดอมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็รู้สึกตัวโล่นี่ผมจะใช้เป็นจัสติสนะ ถ้าเกิด ทรงนี้นะ ก็ถ้าแผนเดิมนะครับ แผนเดิม มันก็จะเป็นฟีนิกซ์เข้ามาเพราะว่าฟีนิกซ์มันเป็น ไอ้นี่เป็น alternative ได้ด้วยแล้วเป็น UC ได้ด้วยอันนี้คือแผนเดิมนะ แต่อีกแผนหนึ่งที่ผมคิดไว้นะก็คือ เดี๋ยวหาทางอัพดาวนะครับหาทางอัพดาวในส่วนของ Destiny มา แล้วก็เอาชินไมโคน <laughs> นะ ทีม power มันเยอะอยู่แล้วนะครับก็คือสามารถเล่นทีมบุกได้เยอะเลยแหละอันเนี้ย ถ้าเกิดตัวนี้ดันขึ้น3ดาว CP ก็น่าจะอยู่แถวๆ 280,000 ถึง 290,000 นะ นะครับซึ่งมันไม่มี ยังไม่เจอทีมที่แบบ2โล่แล้วพลังเยอะๆ ที่แบบ 240,000 ประมาณ 240,000 นี่เราก็ได้ 5ดาวแล้วนะครับมันไม่ยากขนาดนั้น นะ <laughs> ไม่ต้องจัดตัวโล่มา 2-3 ตัวขนาดนั้นหรอก นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นผมน่าจะเล่นทรงประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้องดูตรง identity หนึ่งถ้าไม่ได้จริงก็ฟีนิกซ์เหมือนเดิมนะ <laughs> แล้วตอนนี้ ยานเรา2ดาวนะครับโอ้โหยังไงก็ได้เปิดก่อน <laughs> เน้นบุกเผลอๆเนี่ย อาจจะเล่นตัวบุก5ตัวไปเลยนะตัวโล่นี่ไม่ใช้นะครับพูดไปแล้วก็ จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้นะ ตัวโล่นะครับเพราะว่า ถ้าบุกขนาดนี้พลังขนาดนี้ดาวยานเยอะแยะนะครับ คือบุกทุบไปเรื่อยๆยังไง speed เราเนี่ย ไวกว่าเขาแน่นอนนะครับก็ สบาย ไล่ทุบอย่างเดียวเลยนะ ถ้าเกิดไม่เจอทีม 3-4 โล่นี่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ เดี๋ยวซีซั่นนี้ผมอาจจะเล่นทีมนี้ไปเลยก็ได้ นะเน้นบุกนะครับเน้นบุกไปเลยไม่ต้องมีแล้วโล่เลย <laughs> เพราะว่า ดาวยานเราเพิ่มมาแล้วคงไม่มีใครมาสวนได้ในจังหวะเรานะยกเว้นจะเจอพวกยาน2ดาวด้วยกันนะครับ โอเคก็เดี๋ยวค่อยรอดู ตอน Master League ละกันนะครับช่วง ปลายเดือนซึ่งอีกนานเลย <laughs> อีกนานเลยไม่แน่มันอาจจะมีตู้กาชาตัวใหม่ๆมาอีกนะที่น่าสนใจนะครับ โอเคก็คลิปนี้นะครับแวะมาอัปเดตจัดทีมพูดคุยกัน คร่าวๆเล่นๆนะประมาณนี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันในช่องนะรวมถึง Subscriber ทุกคนนะครับแล้วก็ สมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับคุณฟิวรี่ดีนอตบลูนะครับคุณยูซุปภูมิพงศ์นะครับแล้วก็คุณสุดแก้ว CK นะครับแล้วก็คุณภาคินด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ